นี่จะได้เนี่ยเอาเตะถุงแล้ว
อืมหอมมันหอมดู
ไหน <laughs> ของผักกับ ห่อผักกับมาด้วยอ่ะ เออห่อผักกับมาด้วยเนาะ ฮะ
โอเค
ยองอีเลยอ่ะ อ๋อโอเค
นี่นี่นี่
ฮะ เอออีกแล้ว มาคงมาแข่งขมมีหมด
แข่งผมกับนี้ครับ
ผักกับก็มาอ๋ออ๋อผักกับหมดเลยพอของเปิ่นยังงามเนาะ นี่ของเปิ่นนะนี่ของเขา มาแล้วพนว่ามีน้อง ป้ากันอีเส้นเคย นายกต้องท่านนายกต้องเขา ครับ เออ ได้ อ่ะเอาเลย มาแข่งขม ขำแล้วแรงแล้วมันเอี้ยชีวิตของเขา
แค่หลังแค่เอวครับ
แค่หลังแค่เนาะแรงแล้วเนาะเดินแจ้งละ
แค่
นี่มันได้หรอ
เออใส่เลยอ่ะ อันนี้เปิ่นออกกล้องมาได้เนาะออกได้ของมือกับเสียง เมียแต่อย่าบ่ฮู้เขา
แต่ก็หูอยู่เป็นไผ
ลองใส่นี่แล้วฮัลโหลอีกอะ เมียกับบ่ฮู้เขาบ่เป็นไผนะ ออกเออดักกะผ่านหัวไปมือกับฮู้แล้วกะ
อ้าว หมอไม่มือดำ
อ้าวคน อ้าวโซ่ปูนอ่า
ก็เสียงอุ่มอุ่มมันก็หัวนะ
รถโซ่ปูนหกคิวแล้วเขาก็ลงบันหลังแล้วเนาะคลิปนี้เนาะ
รู้รู้
เตะเตะเตะกับมันเตะกับมัน
เตะกับอันปี
ฮะ
เตะกับอันกินไปจะเสี่ยงปี
อ๋อกินมาเสี่ยงเลย
รู้รู้นี่เหมาะเลยปีรู้นะ
อ่ะโอ้หมอกอ่ะอืม
อืมเห็นปะล่ะ
อืมจัดหมอโหนั่นอย่างจะได้นะ
รู้เหมาะ
ฮะ
รู้เหมาะ
เออลูลูหม้ออย่างมันบ่บ่ฮอดขากันนะ เอาล่ะ
โดนตัวเขาเนี่ย
เนียงครับเนียงเข้าอย่างล่ะว่าแล้ว
เริ่มก้าวแล้วเนี่ย
อืม ว่าแล้วเนียงเข้าอย่างล่ะ
ฟังไปตัวนี้สู้เลย
โอ้ดะ อืม ว่าแล้วเนียงเข้าอย่างล่ะ
ถ้าเป็นว่าเล่นนั่นเดี๋ยวสีเขียวเลย
อืมเอาละบ่สี่คน สี่คนเข้าหมดสองถุงแล้วล่ะ
เขาแข็ง
ว่าแล้วจะไปประมาทมัน
ได้ประมาณนี้
ไปประมาทมันเนียงเข้าไว้ล่ะ
ตอนนึงมันกว่า
<laughs> มากินข้าวไว้ล่ะ <laughs> มันเนียงเข้าไว้แล้วหืมว่าได้